สวัสดีนักเรียนชั้นป .3 นะครับ วันนี้ครูจะมาอธิบายใบงานวันที่ 8 ถึง 12 พฤศจิกายนนะครับ วันนี้จะเป็นใบงานในเรื่องในใบงานที่ 3.1.2 นะครับ เรื่องอินเทอร์เน็ตนะครับ ในโจทย์วันนี้นะครับ ให้นักเรียนสืบค้นเรื่องอะไรก็ได้นะครับ เรื่องอะไรก็ได้ที่นักเรียนสนใจจากเว็บ Google นะครับ โดยบันทึกลงในสมุดอย่าลืมแหล่งอ้างอิงและเขียนชื่อทุกครั้งนะครับ ที่ทำงานนะครับ นักเรียนสนใจเรื่องอะไรก็ search ในอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับ แล้วก็นำมาบันทึกอาจจะทะเลสมมติอันนี้ครูสมมตินะครับทะเลสาบสงขลาสมมติครูต้องการอยากรู้เรื่องทะเลสาบสงขลาครูก็ค้นหาคำนี้แล้วครูก็เลือกสักหนึ่งเว็บนะครับ เว็บไหนก็ได้ปุ๊บนักเรียนก็นำบันทึกลงไปในสมุดได้เลย ไม่ต้องบันทึกหมดนะครับบันทึกแบบย่อๆก็พอนะครับ จากนั้นก็อย่าลืมเขียนแหล่งอ้างอิงนะครับแหล่งอ้างอิงก็อาจจะดูจากข้างล่างก็ได้เนี่ยคือแหล่งอ้างอิง หรืออาจจะเอาจากข้างบนก็ได้นะครับ เว็บวิกิพีเดียเนี่ยก็เป็นแหล่งอ้างอิงได้นะครับ เท่านี้ครับ